สวัสดีครับเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สำหรับวันนี้ คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหัวข้อเรื่อง การแยกตัวประกอบของจำนวนนับ โดยใช้แผนภาพต้นไม้ เนื้อหาข้างในหรือว่าคุณครูจะมีเทคนิคดีๆอย่างไรมาให้เด็กๆ เราไปศึกษาพร้อมกันเลยครับ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับ โดยใช้แผนภาพต้นไม้ ก็จะหมายถึงการแยกตัวประกอบโดยนำจำนวนนับนะครับ ที่กำหนดให้มาเขียนอยู่ในรูปของตัวประกอบทีละสองจำนวนนะครับ โดยเราจะเขียนแยกออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็นผลคูณของตัวประกอบเฉพาะนั่นเองนะครับเด็กๆ เรามาดูตัวเลขที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้พิจารณานะครับ อ่ะเป็นตัวเลข แปดสิบ นะครับ จงแยกตัวประกอบของ แปดสิบ นะครับ ถ้าเราแยกโดยใช้รูปแบบปกตินะครับ จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนั้นจะเป็นการแยกโดยใช้แผนภาพต้นไม้ อ่ะมาดูนะครับ แปดสิบ นะครับ ถ้าจะแยกตัวแรกเลยก็คือ สอง คูณด้วย สี่สิบ นั่นเอง ในการแยกโดยใช้แผนภาพต้นไม้ก็จะได้เป็นดังนี้นะครับ แปดสิบ เท่ากับ สอง คูณ สี่สิบ นั่นเอง บรรทัดถัดไป สอง คูณ สอง คูณ ยี่สิบ ซึ่งก็คือ สอง คูณ ยี่สิบ ก็คือมาจากการแยก สี่สิบ นั่นเอง ก็จะกลายเป็น สอง คูณอยู่กับ ยี่สิบ นั่นเอง สำหรับแผนภาพต้นไม้ของเราก็จะแยกออกมาทางฝั่งของ สี่สิบ นะครับ ก็จะแยกออกมาเป็น สอง คูณ ยี่สิบ นั่นเองนะครับเด็กๆ บรรทัดถัดไป สอง คูณ สอง แล้วก็เราจะแยก ยี่สิบ นะครับ ก็คือเป็น สอง คูณ สิบ นั่นเอง ทางฝั่งของแผนภาพต้นไม้ก็จะเห็นชัดเลยว่าเป็นเราจะแยก ยี่สิบ ออกมาเป็น สอง คูณ สิบ นั่นเอง บรรทัดถัดไปบรรทัดสุดท้ายนะครับ สอง คูณ สอง คูณ สอง แล้วก็แยก สิบ ออกมาเป็น สอง คูณ ห้า นะครับ ก็จะได้ดังนี้นั่นเอง แผนภาพต้นไม้ก็จะเหลือแค่แยกตัวประกอบของ สิบ ก็คือ สอง คูณ ห้า นั่นเองนะครับ ดังนั้น แปดสิบ ของเราเมื่อเขียนให้อยู่ในรูปของผลคูณของตัวประกอบเฉพาะก็จะได้เป็น แปดสิบ เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง แล้วก็คูณ ห้า นะครับ ดังนั้น ตัวประกอบเฉพาะของ แปดสิบ ก็ได้แก่ สอง กับ ห้า นั่นเองนะครับเด็กๆ จึงได้ว่า แปดสิบ เท่ากับ สอง คูณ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  ห้า หรือว่า เขียนได้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังก็จะได้เป็น สอง ยกกำลัง สี่ คูณด้วย ห้า ซึ่ง สอง มีรากซ้ำเท่ากับ สี่ และ ห้า มีรากซ้ำเท่ากับ หนึ่ง นั่นเองนะครับเด็กๆ อันนี้ก็คือ เมื่อเราพิจารณานะครับการแยก ตัวประกอบโดยใช้แผนภาพต้นไม้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เด็กๆจะสามารถแยกออกทางซ้ายไปขวา หรือขวาไปซ้ายก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะนิยมแยกจาก ขวาไปซ้ายมากกว่านะครับ เราจะให้จำนวนที่มากกว่าอยู่ด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับเด็กๆ อันนี้ก็คือการแยกตัวประกอบโดยใช้แผนภาพต้นไม้ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมาดูตัวอย่างของการแยกตัวประกอบโดยใช้แผนภาพต้นไม้ ตัวอย่างที่หนึ่ง ให้นักเรียนแยกตัวประกอบของ สามสิบ นะครับ โดยใช้แผนภาพต้นไม้ แยกตัวประกอบของ สามสิบ นะครับ ก็จะได้เป็น สามสิบ เท่ากับ สอง คูณ สิบห้า นั่นเองนะครับ เด็กๆ อยู่ในรูปของ สอง คูณ สิบห้า เสร็จแล้ว เราสามารถแยก สิบห้า ได้อีกนะครับ ก็คือ สาม คูณ ห้า นั่นเองนะครับ เด็กๆ ดังนั้น ก็จะหมดแล้วนะครับ ไม่มีตัวที่แยกออกมาได้อีกแล้ว เพราะว่าเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมด นั่นคือตัวประกอบเฉพาะของ สามสิบ ได้แก่ สอง สาม และก็ ห้า นั่นเองนะครับ เด็กๆ และสามารถเขียนได้อยู่ในรูปของผลคูณของ ตัวประกอบเฉพาะก็ได้ดังนี้นะครับ สามสิบ เท่ากับ สอง คูณ สาม คูณ ห้า ซึ่งทุกตัวนะครับจะ มีรากซ้ำเท่ากับ หนึ่ง นั่นเองนะครับ เด็กๆ อันนี้ก็คือตัวอย่าง การแยกตัวประกอบโดยใช้แผนภาพต้นไม้ของ สามสิบ นั่นเอง ตัวอย่างถัดไปนะครับ ตัวอย่างที่สอง ให้นักเรียนแยกตัวประกอบ ของ ห้าสิบสี่ โดยใช้แผนภาพต้นไม้ก็จะได้ดังนี้เลย ห้าสิบสี่ เท่ากับ สอง คูณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เสร็จแล้ว ยี่สิบเจ็ด เรายังสามารถแยกออกได้อีกก็คือ ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ สาม กับ เก้า นั่นเองนะครับ เด็กๆ ต่อไป เก้า เรายังสามารถแยกออกได้อีกก็คือ สาม คูณ สาม เท่ากับ เก้า นั่นเอง ดังนั้นก็จะจบแล้วนะครับ เพราะว่า สาม กับ สาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว นั่นคือตัวประกอบเฉพาะของ ห้าสิบสี่ ได้แก่ สอง และ สาม นั่นเอง เมื่อเรานำมาเขียนเป็นผลคูณของ ตัวประกอบเฉพาะก็จะได้เป็น ห้าสิบสี่ เท่ากับ สอง คูณ สาม คูณ สาม คูณ สาม นะครับ หรือว่า สอง คูณ สาม ยกกำลัง สาม นั่นเอง ซึ่ง สอง มีรากซ้ำอยู่ที่ หนึ่ง ตัว และ สาม ก็จะมีรากซ้ำอยู่ที่ สาม ตัวนั่นเองนะครับ เด็กๆ อันนี้ก็คือการแยกตัวประกอบโดยใช้แผนภาพต้นไม้ของ ห้าสิบสี่ นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่สาม ให้นักเรียนแยกตัวประกอบของ เจ็ดสิบ โดยใช้แผนภาพต้นไม้ ก็จะได้ดังนี้นะครับ เจ็ดสิบ เท่ากับ สอง คูณ สามสิบห้า และ สามสิบห้า เรายังสามารถแยกออกได้อีกก็คือ สามสิบห้า เท่ากับ ห้า คูณ เจ็ด นั่นเอง ก็หมดแล้วนะครับ เด็กๆก็ไม่สามารถแยกออกได้อีกแล้ว เพราะว่าทุกตัวอยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะแล้ว นั่นคือตัวประกอบเฉพาะของ เจ็ดสิบ ก็จะได้แก่ สอง ห้า และ เจ็ด นะครับเด็กๆ และเราสามารถนำตัวประกอบเฉพาะนะครับ มาเขียนให้อยู่ในรูปของผลคูณได้ดังนี้นะครับ เจ็ดสิบ เท่ากับ สอง คูณ ห้า คูณ เจ็ด นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตัวประกอบนะครับ ทุกตัวจะมีรากซ้ำอยู่ที่ หนึ่ง นั่นเอง นี่ก็คือตัวประกอบเฉพาะของ เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับเด็กๆ ต่อไปนะครับเด็กๆเรามาดูตัวอย่างที่สี่ ให้นักเรียนแยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยห้าสิบ โดยใช้แผนภาพต้นไม้อ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ ของเรานะครับ ก็จะมาจาก สอง คูณ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง ซึ่งจะเห็นว่า สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็แยก เจ็ดสิบห้า ต่อ นะครับ เจ็ดสิบห้า ก็มาจาก สาม คูณด้วย ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับเด็กๆ เราก็จะได้จำนวนเฉพาะ ก็คือ สาม และก็ ยี่สิบห้า ที่ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ เราก็แยก ยี่สิบห้า ต่อเลยนะครับ ซึ่ง ยี่สิบห้า ของเราก็มาจาก ห้า คูณ ห้า นะครับเด็กๆ นั่นก็คือ ห้า ของเราทั้งคู่เนี่ยก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับ เราก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ซึ่งเราก็จะได้ตัวประกอบเฉพาะของ ห้าสิบ นะครับ ก็ได้แก่ สอง สาม และก็ ห้า นั่นเองนะครับเด็กๆ และเราจะสามารถนำมาเขียนให้อยู่ในรูปของผลคูณของ ตัวประกอบเฉพาะได้ดังนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ สอง คูณ สาม คูณ ห้า คูณ ห้า นั่นเองนะครับ หรือว่า สอง คูณ สาม คูณ ห้า ยกกำลังสอง นั่นเองนะครับเด็กๆ อันนี้ก็คือตัวประกอบเฉพาะของ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อเราแยกโดยใช้แผนภาพต้นไม้ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับเด็กๆ ตัวอย่างที่ห้า ให้นักเรียนแยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า โดยใช้แผนภาพต้นไม้ ก็เช่นเคยนะครับ เราก็เลือกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ที่เป็นจำนวน ที่น้อยที่สุดนะครับ นั่นก็คือ สาม นะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ที่เป็นตัวประกอบที่น้อยที่สุดของ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เท่ากับ สาม คูณอยู่กับ หกสิบสาม นั่นเองนะครับเด็กๆ อ่า เราจะเห็นว่า สาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับ แต่ว่า หกสิบสาม ของเรายังไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นเราก็แยก หกสิบสาม ต่อเลยนะครับเด็กๆ ก็จะได้ หกสิบสาม เท่ากับ สาม คูณอยู่กับ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับเด็กๆ อ่า ทีนี้เราก็จะเห็นว่า ยี่สิบเอ็ด ก็ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ เราก็แยก ยี่สิบเอ็ด อีกรอบนะครับเด็กๆ ก็จะได้เป็น ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ สาม คูณอยู่กับ เจ็ด นั่นเองนะครับเด็กๆ อ่า ทีนี้เมื่อเราตรวจสอบแล้วนะครับ จะเห็นว่า เราได้ตัวเลขตัวสุดท้ายก็คือเป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้วนะครับเด็กๆ นั่นก็คือตัวประกอบเฉพาะของ หนึ่งร้อย แปดสิบเก้า ได้แก่ สาม และ เจ็ด นั่นเอง ซึ่งเราจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ ผลคูณของตัวประกอบเฉพาะของ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ได้ดังนี้นะครับ ก็คือ สาม คูณ สาม คูณ สาม คูณ เจ็ด นั่นเอง หรือว่า สาม ยกกำลัง สาม คูณ เจ็ด อันนี้ก็คือการแยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า โดยใช้แผนภาพต้นไม้ ต่อไปนะครับเด็กๆตัวอย่างที่ หก ให้นักเรียนแยกตัวประกอบของ สองร้อยสี่สิบห้า โดยใช้แผนภาพต้นไม้ ซึ่งเมื่อเราพิจารณานะครับเด็กๆจำนวนเฉพาะที่น้อยที่สุดที่หาร สองร้อยสี่สิบห้า ได้ลงตัวก็คือ ห้า นั่นเองนะครับเด็กๆ ดังนั้นเราก็จะเริ่มแยกจาก ห้า นะครับ ห้า เมื่อนำไปหาร สองร้อยสี่สิบห้า ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบเก้า นั่นเอง นั่นก็คือ สองร้อยสี่สิบห้า เท่ากับ ห้าคูณสี่สิบเก้า นะครับเด็กๆ อ่ะ หลังจากที่เราได้อันนี้มาแล้วนะครับเด็กๆ นักเรียนจะเห็นว่า ห้า คูณอยู่กับ สี่สิบเก้า นะครับ ซึ่ง ห้า เป็นจำนวนเฉพาะ แต่ สี่สิบเก้า ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับเด็กๆ เราก็ต้องแยก สี่สิบเก้า ออกมาอีกนะครับเด็กๆ นั่นก็คือ สี่สิบเก้า เท่ากับ เจ็ด คูณ เจ็ด นั่นเองนะครับเด็กๆ ทีนี้เราก็จะได้จำนวนเฉพาะมาทั้งหมดแล้วนะครับเด็กๆ นั่นก็คือตัวประกอบเฉพาะของ สองร้อยสี่สิบห้า ก็ได้แก่ ห้า และ เจ็ด นั่นเองนะครับเด็กๆ เมื่อเรานำมาเขียนให้อยู่ในรูปของผลคูณของ จำนวนเฉพาะก็จะได้ดังนี้นะครับเด็กๆ สองร้อยสี่สิบห้า เท่ากับ ห้า คูณ เจ็ด คูณ เจ็ด นั่นเองนะครับ หรือว่า สองร้อยสี่สิบห้า เท่ากับ ห้า คูณ เจ็ด ยกกำลังสองนั่นเองนะครับเด็กๆ อันนี้ก็คือการแยกตัวประกอบของ สองร้อยสี่สิบห้า โดยใช้แผนภาพต้นไม้ อ่า ต่อไปเรามาดูตัวอย่าง ข้อที่เจ็ดนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวอย่างข้อสุดท้าย ของเรื่องนี้นะครับ ของการแยกตัวประกอบ โดยใช้แผนภาพต้นไม้ ให้นักเรียนแยกตัวประกอบของ สามร้อยห้าสิบเอ็ด โดยใช้แผนภาพต้นไม้จำนวนเฉพาะที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับ และก็หาร สามร้อยห้าสิบเอ็ด ลงตัวนะครับ ตัวแรกของครูนะครับก็คือ สาม นั่นเอง สาม เมื่อ สาม เอาไปหาร สามร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ดังนั้น สามร้อยห้าสิบเอ็ด ก็จะแยกออกมาเป็น สาม กับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นั่นเอง ต่อไปนะครับ เราก็พิจารณา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ ว่าเป็นจำนวนเฉพาะหรือยังนะครับ เราก็หา จำนวนเฉพาะนะครับที่น้อยที่สุด และหาร หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลงตัว สาม นั่นเองนะครับ สาม ซึ่ง หาร หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลงตัว เท่ากับ สามสิบเก้า นั่นเอง ดังนั้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ของครูก็จะแยกออกมาเป็น สาม กับ สามสิบเก้า นะครับเด็กๆ เมื่อเราพิจารณาในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเห็นว่า สามสิบเก้า ก็ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ และมีจำนวนเฉพาะที่น้อยที่สุดที่หารลงตัวก็คือ สาม นั่นเอง สาม นะครับ เมื่อเราเอามาหาร สามสิบเก้า นะครับ ก็จะได้เท่ากับ สิบสาม นั่นเองนะครับ เด็กๆ อ่ะ ดังนั้นจะเห็นว่า เมื่อเราแยกออกมาแล้วนะครับ สุดท้ายก็จะได้จำนวนเฉพาะทั้งหมดเลยนะครับ นั่นก็คือตัวประกอบเฉพาะของ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ก็จะได้แก่ สาม และก็ สิบสาม นะครับ เด็กๆ เมื่อเรานำมาเขียนให้อยู่ในรูปของ ผลคูณจึงได้ว่า สามร้อยห้าสิบเอ็ด เท่ากับ สาม คูณ สาม คูณ สาม คูณ สิบสาม นะครับ หรือ สาม ยกกำลัง สาม คูณ สิบสาม นั่นเองนะครับ เด็กๆ อันนี้ก็คือการแยกตัวประกอบ โดยใช้แผนภาพต้นไม้นั่นเองนะครับ เด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้ในหัวข้อนี้ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับ โดยใช้แผนภาพต้นไม้ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ คุณครูคิดว่าเด็กๆ ทุกคนคงจะเข้าใจ แต่ถ้าหากเด็กๆยังไม่เข้าใจสามารถวนกลับไปดูวิดีโอซ้ำอีกรอบได้นะครับ และเช่นเคยเมื่อเด็กๆเข้าใจแล้ว วันนี้คุณครูมีใบงานให้เด็กๆได้ทำเพื่อเป็นการทบทวน ซึ่งคุณครูจะแนบไปกับบทเรียนนะครับ เด็กๆ เด็กๆอย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลด มาทำ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆถ่ายรูปใบงานส่งมาให้คุณครูตามแนวทางที่โรงเรียนกำหนดนะครับ ก่อนจากกัน เด็กๆทุกคนอย่าลืมรักษาสุขภาพแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอครั้งถัดไป สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวก่อน สวัสดีครับ